มารวยชวนฟัง ถ้าคุณไม่มีเวลาอ่าน เราจะมาอ่านให้คุณฟัง ถ้าอยากรวยจริงๆ ก็ต้องลงมือทำ ที่มาหนังสือวิธีบริหารเงินของเศรษฐีที่คนอยากรวยต้องเรียนรู้ ผู้แต่งกร ศิริโชควัฒนา วิถีแห่งการสร้างความร่ำรวยเป็นศาสตร์ที่เปิดกว้างสำหรับทุกคน แต่คนที่มีปัญหาชักหน้าไม่ถึงหลัง ไม่เคยคิดที่จะเรียนรู้ ในประเทศของเราจึงจะมีคนรวยที่กระจุกตัว และคนจนกระจายตัวกันทั่วหน้า ปัญหาหนี้สินเป็นสิ่งที่แทบทุกครอบครัวกำลังเผชิญ หลายคนล้มละลาย หลายคนกำลังถูกตามทวงหนี้อยากรู้ว่าคนเป็นเศรษฐีมีเคล็ดลับอย่างไร เรามาเรียนรู้วิธีการเป็นเศรษฐีกันเลยค่ะ หนึ่ง เริ่มต้นที่ครอบครัวก่อน หลักการทำการค้าที่โดดเด่นประการหนึ่งของคนจีนคือ ธุรกิจจะเกิดขึ้นได้ต้องอาศัยคนในครอบครัวเป็นอันดับแรก ช่วยกันคิด ช่วยกันทำ ครอบครัวคนจีนจึงแบ่งหน้าที่ให้ลูกหลานแต่ละคนรับผิดชอบแตกต่างกันไป เงินทองที่ได้มาก็ไม่รั่วไหลไปสู่คนอื่นได้ สอง อยากเก่งต้องกล้าคบคนเก่ง คนที่ประสบความสำเร็จทั้งในการดำรงชีวิตและการดำเนินธุรกิจ ความเก่ง ความกล้าเป็นสิ่งคู่กัน โดยเฉพาะผู้ที่มีความฝัน หากต้องการสานฝันของตัวเองให้สำเร็จ จะต้องหมั่นหาความรู้ใส่ตัวอยู่เสมอ หากมีโอกาสได้พบปะคนเก่งๆ จงใช้เวลาอันมีค่า เรียนรู้ประสบการณ์ แลกเปลี่ยนความฉลาดซึ่งกันและกัน สาม ตีเหล็กต้องตีในขณะที่ยังร้อน เป็นอีกหนึ่งวิธีของคนรวยที่เมื่อมีโอกาสจะไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดมือไป การทำธุรกิจต้องแข่งขันกับคู่แข่ง ต้องพยายามคิดหาวิธีการสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆ หากคิดไอเดียใหม่ๆออกมาได้ ต้องพยายามลงมือทำทันที เพราะหากทิ้งไว้นาน โอกาสที่จะลืมหรือพลาดย่อมมีมาก สี่ เน้นปริมาณมากกว่ากำไร การทำธุรกิจประเภทใดก็ตาม หากสามารถระบายสินค้าได้มากที่สุด ถึงแม้กำไรแต่ละชนิดนั้นอาจจะไม่มากมาย แต่ก็สามารถทำให้บริษัทอยู่รอดได้ ดีกว่าปล่อยให้สินค้าค้างสต็อกอยู่เป็นจำนวนมาก สุดท้ายแล้วก็ต้องนำมาเซลล์เอาแต่ทุนกลับคืน เพื่อให้บริษัทอยู่รอด กำไรที่ควรจะได้ก็ต้องสูญหาย เพราะความโลภมากตั้งแต่ครั้งแรก ห้า เรียนรู้งานหนักและทำยาก ในการทำงานขอให้คิดเสมอว่า งานใดที่ทำยากหรือเป็นงานหนัก งานนั้นจะทำให้เราได้รับความรู้มหาศาล เพราะไม่มีสิ่งใดยากเกินความพยายามและความอดทนของเรา คนที่มีความขยันอดทนจะสามารถฟันฝ่าอุปสรรค ความยากลำบากไปได้อย่างสบาย เขาจะสามารถก้าวมายืนบนความสำเร็จได้อย่างสง่าผ่าเผยค่ะ จะเห็นได้ว่าเศรษฐีแต่ละคนก็จะมีแนวคิดเป็นของตนเอง ไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของโลก ไม่ว่าจะประกอบอาชีพอะไร ไม่ว่าพื้นฐานการเงินจะมีมากน้อยแค่ไหน คนเราก็สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวให้ร่ำรวยขึ้นมาได้ สิ่งสำคัญคือการเริ่มลงมือทำ หากมัวแต่คิดและมองเห็นแต่อุปสรรคอยู่ข้างหน้า เราก็จะไม่กล้าคิด ไม่กล้าทำอะไร และชีวิตเราก็จะไม่ไปไหน ถ้าอยากรวยจริงๆ ต้องลงมือทำค่ะ คุณสามารถอ่านหนังสือดีๆ ทางด้านการเงิน การลงทุน เพิ่มเติมได้ที่ห้องสมุดมารวยค่ะเปิดโลกแห่งการลงทุน มารู้ที่ Maruey